ดวงสมพงษ์สวัสดีครับ
ดีครับ
เจอกับคิมหลวย
ครับ
วันนั้นเป็นไงบ้างไปสภาพร่างกายดูว่ามีแผ่วไหมหรือว่า
วันนั้นก็ มีแผ่วนิดนึงครับ
เอาจริงเหรอตรงตอนช่วงยกไหนอะ
ประมาณปลายยกสี่
ไปยกสี่ดูว่ามีแผ่วเที่ยวนั้นร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ครับ ก็น่าจะหยุดนานเกินแล้วมั้งไม่ได้ต่อย
อ๋อ หยุด
ตั้งแต่ธันวาตอนนั้น
ก่อนเจอกับคิมหลวยภาคแรกนี่คือหยุดไปประมาณ ตั้งแต่ธันวาปะธันวาอะ
สองเดือนสองเดือน
2 เดือน
แต่ซ้อมนานเกิน
<laughs> ก็หยุดไปแล้วก็มาก็ดูว่าแสดงว่าร่างกายไฟนี้ก็เข้าที่เข้าทางมากกว่า
ครับ
แล้วก็สดชื่นมากกว่า
ครับ
ฮะคราวที่แล้วเกมการชกดูเป็นยังไงบ้างครับ
ดูก็
1 2 3นี่โดนแข้งซ้าย
แข้งซ้าย ครับ
แล้วเรามาเล่นคืนยกไหนได้ยก 4เหรอ
ก็ปลายยกสามเราได้
ปลายยก3เริ่มได้อะไรละ
เข่า
เริ่มได้เข่าละ
แล้ว ตัวโก่ง
อ๋อเขาโดนแล้วเขาตัวโกง
ใช่แล้วก็
แล้วก็ยก4
ยกสี่
ยก4นี่ใครได้
ยกสี่น่าจะดูสูสีครับ
ฮะ
ชิงดำยกห้า
ยก5ชิงดำ
มาได้
ยก5 ชิงดำเขาได้เตะซ้ายทีนึงมั้ง
ปลาย ครับแล้วก็ปลายยกห้าผมได้นิดนึง
ได
ได้แข้ง ได้แข้งไปสองแข้งมั้ง
้แข้ง2แข้ง
ครับ
แล้ววงในได้ด้วยไหมไม่ได้ก็ได้แข้ง2แข้งนั้น
ไม่ได้ครับ
อันนี้คือเห็นชัดปลายๆนะ
ครับ
หมดยกประมาณ 6-1 มั้งอยู่ที่เขา
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
กรรมการชูเราพวกนี้ก็เจออีกได้
ครับ
คราวที่แล้วพิกัดเท่าไหร่ครับ
34 35
34 35เราต่อ1 ปอนด์เที่ยวนี้เราก็ต่อ1
ครับ
ปอนด์เหมือนเดิม
ใช่ครับ
คราวที่แล้วดูว่าเขามีอะไรที่เก็บมาเป็นการบ้านบ้างว่าเฮ้ยลูกนี้อันตราย
ก็มีศอกครับแล้วก็แข้งซ้ายนี่นะครับ
มีศอก แข้งซ้ายด้วย นะครับก็เป็นจุดขายอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะศอกเนี่ยเพราะที่แล้วพี่หลาบอกว่าเราดูว่าพะวงศอกเขามากเกินไปจริงปะ
ครับ ก็ดูพะวงไปนิดหนึ่งครับ
เที่ยวนี้ก็ไม่พะวงละ
ก้มก้มก้มเยอะก้ม
พอเกิมเยอะแล้วมันดูแบบเสียทรงอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเที่ยวนี้ทำยังไงดีก็ตั้งแขน
ตั้งก็จะ
สู้ศอกไว้อย่างนี้เหรอ
ยืดสู้ครับ
ยืดสู้ยาวกว่า
ตั้งแขนครับ
ก็ผลักเอาไว้
ครับ
ใช่ไหมครับก็นี่คือจุดที่แก้ไปหลักๆโดยเฉพาะทรงที่ไปหลบศอกเขา
ใช่ครับ
เดินยกไหนดีไฟนี้
ปลายยกสาม
ไปยก3ก็เอาละ
ครับ
นะครับผมพิกัด134อยู่ที่เรา135อยู่ที่เขา34ดวงสมพงษ์ทำกี่โลครับ
ประมาณ8 ปอนด์ครับ
8 ปอนด์ 4โลประมาณ
8-9 ปอนด์ ครับ
4-5 โลนะครับ เคยข้ามมาชกในสายศึกเพชรยินดีนี่กี่ไฟละ
สามไฟต์ครับ
3 ไฟไฟแรกเจอใครครับ
มรดกเพชรครับ
ชนะที่
รังสิต
รังสิตไฟ2เพชรดำชนะที่ใต้
ครับ
แล้วก็ไฟ3 คือคิมรวยชนะที่นี่แหละ
คิงรวย ครับ
นะครับแล้วก็นี่ไฟที่4ในสายศึกเพชรยินดีที่ข้ามศึกมาพิกัดที่ต่ำที่สุดที่ทำได้ตอนกลางคืนนะครับ
133
133ทำได้นะ
ครับ
ปล่อยเท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณ143 144ครับ
143 144โอเคขอบคุณครับ
ครับ